มันขัวอยู่ ใส่ใส่บักนาวมันสิบ่คายเป็นก้อนว่าติมันสิบ่จับกัน
เกลือใส่ เกลือ
เกลือสุกๆแล้วมาตำไว้ เดี๋ยวเบิ่งว่ารถว่ามันรถดีคือมันนี่ลูกมือครับซอยกันนี่ผักซี
ตกใจ
ไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อบัดนี้ผักอีตูลงครับ ดูสิมึงดูจางเข้มผ่านโอ้ตัวฝีมือดีๆตัวทางเชียงคานนี่เนาะเพิ่นเนาะบ่อย่าจวงนี่ถ้วยนี่เพิ่นว่า คนละไข่เด้อเพิ่น ลาบไก่พร้อมเสิร์ฟพร้อมตักครับพร้อมตักพร้อมเสิร์ฟคือเพิ่นว่านั่นล่ะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สมองสุวรรณครับสวัสดีตอนช่วงเช้าๆครับ บรรยากาศ มันคืนก็เย็นครับมื้อเช้านี่ก็ยังหนาวอยู่ ทีมงานเบาแอลูกน้ำโขงครับกำลังเตรียมแนวอยู่แนวกินตอนเช้าบรรยากาศบ้านเฮาก็เย็น ไปเบิ่งแหน่ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมีเมนูตอนเช้าก่อนสิกลับบ้าน บรรยากาศตอนเช้าก็เตรียมทานแนวอยู่ได้กินครับตอนเช้าเพราะว่า ทีมงานเบาแอลูกน้ำโขงก็สิได้กลับบ้านเป็นส่วนหนึ่ง กำลังสิตำข้าวคั่วทางผุนเบาแอกำลังเตรียม เศษลาบไก่ครับตอนเช้า กินง่ายแล้วจังสิกลับ ตำข้าวคั่วคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กินลาบดูครับทีมงานนี่ มีลาบมีก้อยอยู่เรื่อยก็ต้องเฮ็ดต้องข้าวคั่วใหม่ๆอยู่เรื่อย ทั้งนี้แม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่กำลังออกมา
แม่น้องไอจ้า
มาไผ่คือสิไปหานั่นขึ้นภูขึ้นดอยแต่ทั้ง
<laughs>
ซื้อกระตามาใหม่เนาะ
ในกระตาว่าสิไปเก็บเห็ดเตะกระ
โอ้
ได้กระตามาแม่นได้
ตาว่าจะเก็บเห็ด
โอ้
เต็มนี่ก็อัน
พ่อเลยวะเตี้ย
โอ้
เป็นยังไงคือว่าสิเข้าไปบ้านน่ะ
เต็มนี่ก็พอแล้ว
ครับสวัสดีครับโอ
จ้า <laughs> หาอยู่เว้ย
้
หาอยู่ว่าสิเข้าไปหาเนาะไป
คือบ่เห็นวะเตี้ย
ไปยัง <laughs> เมื่อคืนไว้ไปนอนนำบ่ได้ไป
เขาว่า มุมเข้าป้ากับเด็กมากิน
เช้านี้ก็สิเฮ็ดลาบไก่ครับสู่กันกิน แต่ว่ามื้อนี้ก็สิให้ทีมทางเบาแอลูกน้ำโขงล่ะครับเฮ็ดสู่กินมื้อนี้ ลองเบิ่งฝีมือทางเชียงคานเนาะ สิคือสูตรทางสารคามเฮาบ่เพิ่นว่าแต่ว่าก็สูตรไผสูตรมันล่ะครับ ลองเบิ่งสูตรทางอื่นเพิ่นนำแหน่
เครื่องบิน
จึงบินสิมารับกลับอั่นเชียงคานตีเบิ่งส่งตึบๆๆๆมา
ครับน้องโนเต
โอ้ทีมบินสิมารับทีมงานบ่นี่เนาะ ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ น้ำกำลังเดือด นี่เดี๋ยวโค้งไก่มาลงครับบัดนี้
อ๋อแผนกทั่วไปเนาะ
พอไปนะคะพนักงานต้อนรับพอไปนะเป็น
ปะเนี่ยตัวไปผู้ตำก็ขัวก็ตำอยู่แล้วบัดนี้ นี่ล่ะมันยังหอมตำละเอียดละเอียดจังหน่อย
บ่บ่ใส่อยู่หน่อไม้ส้มมันเค็มตา แล้ว
หัวหอมลงไป
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้มันเตรียมนุ่งเสื้อลายดอกคือสิเล่นสงกรานต์ไวๆแต่แม่ตู้ส่ำนี้ก็มื้อคืนก็ว่ามันหนาวเช้านี้ก็ยังหนาวเย็นอยู่อากาศ
มื้อคืนเขาเมีย หลับเลยบ่ได้อาบน้ำเลยอาบยามเช้า
ห่วยโอ้ยอย่ามาบอกเพิ่นเสืออยู่
ก็มันนหนาว
<laughs> มันหนาวเด้เนาะ
แม่นอากาศหนาวแม่มื้อคืนนี่แหม
อืม ครับ
เลยเลยมันอั่นนอนมันขึ้นไปนอนเล่นแล้วมันหลับเลย
อืมหมู่เมียขึ้นตีหนึ่งตีสองแล้วว่าติ เอาบ่มีหยังดอก
เดือดแล้วเอาหน่อไม้ส้มใส่เด้อบัดนี้
เดี๋ยวหน่อไม้ส้มแกง
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แม่นค่ะ
ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เอา
แกงโค้ง
เอาไปตู้
กำลังว่าอยู่นี่โซกันอยู่นี่
ไปเอา
อยู่ไสล่ะมีตัว
อยู่อั่น เรือน เอาโลนขวนหมดแล้วพี่น้อง
มายังบัก
มันมาหลายมื้อบักกอกน้ำ
โอ
ประตูซื้อ้ให้ย่าไปปลูกก็เลย อั่นมันเป็น
เป็นหน่วยแล้วบัดนี้
เป็นหน่วยเลยเก็บมาให้ประตูกิน
อัน ซื้อให้ปลูกแม่เราปลูกไว้ว่าติ
มันหลายมื้อมันเลยโลนขวนเป็นปุ่มดีดี
อืม เตี้ยดกดีว่าติ
บักม่วงว่าทันเป็น
บักม่วงท่านเป็นหน่วยกินบักกอกน้ำไปก่อนเพิ่นว่า
แต่ว่าบักกอกน้ำนี่ดกคักกำลังเป็นดอกเพิ่มอีก
อืม ทางผุนของไฟ สัตว์เว้าพี่น้อง เห็นมันล่มดี พอปล่อยไปแล่นเลยบัดนี้ หนึ่งสองสาม เอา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  โอ้ย โอ้ยมันแล่นเร็วโพด เอากลับมากลับมาบัดนี้ บีบมะนาวใส่พร้อมบัดติ
บีบใส่ก่อนจ้ะเวลาเอาไปเราเอาไปรวนมันสิอั่นแตก
มันมันมันจะบ่เป็นก้อน
มันเป็นก้อนค่ะ
แม่นค่ะหมักก่อนใส่
โอ้ให้มันมันแตกความหมายว่าบ่เป็นก้อนแล้วเนาะ
ผงชูรสลงมาค่ะ
ชูรสน้ำปลาใส่พร้อมกันเลยค่ะแล้วก็
บ่ให้มันเป็นก้อน
แล้วก็คนๆไว้ หมักเนื้อไว้ เอาอันเอาผัดข้างใน
ชูรสลงจ้ะ
ปลาร้าเกลือมา
ปรุงเครื่องก่อนพะนะ
สูตรนี้ว่าติ
พอก่อน
ปรุงแล้วก็สิสิบ่ได้ซิมก่อนสิจางเข้มนี่ว่าติ
ใส่น้อยไว้ก่อนเพิ่นว่ายามนั้นเราจั่งเติมอีก
อืม
ถ้าผงชูรสกับรสดีอยู่
ชูรสรสโอ้รสดี
รสดีค่ะ
รสดีรสดี
เอาผักหอมมาใส่แล้วก็แล้วนะ
อากาศเย็น
อืมถ้าหอยอีตูแป๊บนึง ป้าเราไปเบิ่งหอยอีตูอยู่
โอ้ยหอมกระเทียมแล้วเด้บัดนี้
เดี๋ยวเอาเที่ยงมา เออ พนักงานทั่วไปนะ
แม่นพนักงานทั่วไปช่วยกันตัวเตี้ย
เออ
ข้างในลงผัดค่ะ
ข้างในลงผัดเด้อบัดนี้
ค่ะเครื่องในกับหนังลงไปผัดค่ะ
โอ้หอมเนาะ หอมห่วยห่วย
มา เรามาหาคือโบราณ
แต่มันหมักอันนั้น
ล้างเนาะ
แก๊สแห้ง
เกล็ดแห้งอยู่ติ
เออแก๊สแห้ง
ส่วนหนังส่วนข้างใน
มันใส่
ส่วนเนื้อลงขัวอยู่
มันจะเป็นก้อน
โอ้เห็นใส่ใส่บักนาวมันสิบ่กลายเป็นก้อนว่าติมันสิบ่จับกัน
เวลาเขา มันจะบ่จับกันเป็นก้อนค่ะเวลา
อืม สูตรนี้ต้องลองซะแล้วงานนี้บัดนี้ เพราะว่าส่วนมากมันสิเป็นก้อนเราต้องตีตีตีเนาะ
อย่าให้โชเฟอร์ชิมเด้ออย่าดอง
ต้มมาทอดคือเก่าเนี่ยอ่ะโอเค
อ่าโอเคแล้ว
ได้แล้วก้อนมาใส่
อืม เดี๋ยวหน้ามาหลังสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่แล้วสูตรเชียงคานนี่เนาะ ส่วนมากก็มันสิเป็นก้อนนะ
ค่ะมันก็เป็นก้อนเขาใส่
อืม
มะเขือใส่
อืม เผาเขียสุกๆแล้วมาตำไว้ เราเขียลงน้ำพร้อมเด้อบัดนี้
ข้าวคั่ว
เชียงปรุง ยังเกียงจุรสคือโอ้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะ
โอ้ข้าวคั่วเดี๋ยวเบิ่งว่า
ตกใจ
ว่ารสดีคือมัน นี่ลูกมือครับซอยกัน อืม เบาหน่อยเราเป็นพนักงานทั่วไปเพิ่นว่า โอ้เสียบของเพิ่นอยู่ตุละบัดนี้
อย่าเพิ่งเอาน้ำปลาใส่นิดนึงค่ะ
สูตรไผสูตรมันเด้ว่าสิบ่สิว่าเด้ติ
อ่ะเครื่องมาใส่
นี่ผักซี่จีนแล้วก็หัวหอมต้นหอมครับนี่ลงไป กันมีปีก็เอาปีหั่นๆใส่ว่าติ
จ้ามันมันจะไม่ได้มัน
มันสิได้หอม
อ่ะซิม
เอาซิมจ้ะ
ซีมึงดูบัดนี้
ซิมดูแซ่บป่ะ แซ่บแซ่บเยี่ยมเยี่ยม
โอเคผ่านเลยเนาะ
ผ่าน
ไปไปนี่เฮาตักต้มบัดนี้ ตักแกงแกงหน่อไม้ส้ม
ป้าอันอีตู้ล้างมาให้น่ะป้า
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อบัดนี้ผักอีตูลงครับรอบสุดท้ายท้ายสุด โอ้ยหอมห่วยห่วยหอมผักอีตูหอม หน่อไม้ส้มนี่ห่วยว่ามีนิ้วเขายาวๆแล้วนี่ ซิมึงดูซิมึงดูจางเข้มกันมันจางมันสิใส่
แซ่บค่ะ
ผ่านโอ้ยตัวฝีมือดีๆตัวทางเชียงคานนี่เนาะไปเนาะ
ไข่หลังไหม
เนาะ วันพอคั่วเอาไปเลยไหม เบ่าแย่จวงนี่ถ้วยนี่เพิ่นว่า คนละไข่เด้อเพิ่นอันเบ่าแย่เพิ่นว่า
อันนี้สิเสิร์ฟเอง
อันนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เป็นยังดอกพี่น้องเสิร์ฟเอง
ลาบไก่สูบอันสูตร
ปีแต่นี่นะพันปีใส่
สูตรเชียงคานจ้ะ
ลาบไก่มื้อนี้
สูตรเชียงคาน
แต่ว่าแกงอัน ไก่ใส่นมไม่ส้มนี่ก็ดี ก็คือคือกันแหละเนาะกับทางเฮาเนาะทางสารคาม เอาพร้อมเสิร์ฟแล้ว
มาต้มคือเฮา ธรรมดาเฮาต้มน้ำซุปเป็นแกงใส่หน่อไม้ส้ม
จะได้กินได้ไม่ส่งพ่อ
ลาบไก่พร้อมเสิร์ฟพร้อมตักครับพร้อมตักพร้อมเสิร์ฟคือมันว่านละ โอ้ยหอมข้าวคั่ว หอมจึงเกล็ดหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาคุย น้ำกันครับ เอฟ ซี สุหมองสุบอแล้วครับมาคุยลาบไก่ไม่สดหน่อไม้แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆน้ำกันตอนเช้า นี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้ามากกันซอยกันตึงตั้งตึงตั้งสิล่ะเฮ็ดกันบ่โดนก็ได้กิน น้องไฟวางเลยน้องไฟ เออเป็นพนักงานทั่วไปตัวเพิ่นว่า อืม เออ น้องมิวก็นั่งไปนั่งเลยก็ได้อีหลาไปไปเตรียมกินเลยไป
พอเนาะ
เอา จังคอยเติมอีกก็ได้ ครับของตอนเช้าครับนี่ก็สิมีแก้วแมงดาพอน้อยซอยเดิมล่ะอันดับแรกแล้วก็มี ลาบไก่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ผัก หลายๆอย่างครับทางพุ่นเตรียมพุ่นก็คือกัน พร้อมกันเบิดคือกันเบิดมาเด้อบ่เด้อบัดนี้มาเอามากินของกัน มามามาหาหมองนั่ง กินข้าวกินน้ำบัดนี้
มานะตานะ
มาตากับยายนะคะ ตามมา
เอาเอาเขาหาหมองนั่งเด้อบัดนี้เด้อผู้เพิ่นขัวแม่งกับขัวอยู่ประตูกำลังว่าสิ ก็สิแล้วล่ะขัวแม่งนั่น เมตัวหาหมองนั่งเด้อเมตัวเจ้า เออ เจ้าเด้งเสือเพิ่นเนี่ยอะไรเมตัว
อันนั้นเจียวแมงดาอันนี้ปลาเด็กบอง
โอ้ปลาเด็กบองพอหน่อยช่วยเดิมเจ้าแมงดาพร้อมโอ้เพิ่นว่า
แบ่งเอาก็ได้ยายค่ะถ้า
สิห่อให้บ่เอาดอกมันนะเอามากินเดี๋ยวนี้รถกินก้อนรถว่าซั่น
เดี๋ยวนี้
เจ้าแมงดาพอหน่อยช่วยเดิม
ดีดออกไป
แบบถุงจ้ะนี่แบบถุงแบบถุง
ไปเบียงที่ถุยนั่นแน่ถุยนี่แน่เลยไม่ตัว
จูปีจูน้องกิน
แม่นแม่นแม่นไปกินกับขัวแมงน้ำ
เอิ้นเอิ้นเราได้น้องเตือน
เวลาเขาไปกินเขาไปมันนี่ไปกินแล้วสิเดินทางกลับ กลับบ้านกลับซองกลับเชียงคานหมดแล้ว
มาเด้อจ้ะกินอันลาบไก่ใส่บักเขีย
<laughs>
คันมีปีกล้วยก็ได้ใส่ปีกล้วยอีก
อืม
พอดีทางนี้มันนั่นอึดจักหน่อย
สมอแอว่า ไก่ตัวหนึ่งคันทั้งปีทั้งอันนี้ได้กินหมด
<laughs> ได้กินหมดปาก
ห้วย แม่น
นี่ล่ะ
แต่ก็เป็นสูตรไผสูตรไผ
ลาบงัวคือกันเด้ลุงรุ่น
ฮะ
ลาบงัวคือกัน
ลาบงัวก็เฮ็ดสูตรนี้สมมุติว่าเฮาลาบดิบเฮาใส่อันบักเขียวบ่
ใส่บักเขือ ใส่ เขาไม่ตะปีไก่
ห้วยวางซั่นติ
แซ่บเด้แม่น้องไฟได้กิน
โอ้ต่อไปแม่น้องไผเฮ็ดสู่กินอยู่ดอกอันยามมาอยู่บ้านเด้
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น
เตี้ย
เฮ็ดเป็นแต่สูตรทางสารคามพี่ล่ะ
บ่ใส่ตรงเลยติ
จำได้
ผักหน่อยๆเนื้อเน้นๆเอาเนาะ
แม่น เป็นเด็ก เอาเด้อพี่น้อง
เอฟ ซี ทาง บ่าวใหญ่ลูกน้ำโขง
เอาขึ้นมา
พ่อน้อยไส้เดือมเบ้าปุ๋ยอยู่พัก อิสานบ้านดงน้อยก็มาเด้อครับ
ทำเด็ดจานนั้นเอาจานนั้นมา
มื้อนี้ถือว่าร่วมทีมกัน แม่น้องไผกับเบ้าแอเพิ่นก็สิ
เอาแม่
ซอยกันซอยงานอยู่ครับ
มา
พอดีลูกหลานเพิ่นสิแต่งงานก็เลยต้องมา
ละแล้วเวียกแล้วงานพุ่นละจังสิ
นำเที่ยว ได้กลับ
จ้ะสิไปมุงหลังคาให้บ่าวแอก่อน
ติหาเที่ยวฝนตกฝนลงมาสิบ่มีบ่อนซ่อนว่าติ
พอดีน้องไผ่ก็ปิดเทอมก็เลยสิเอาน้องไผ่ไปนำ
โอ้ โอ้ยเว้าแตะลิตนอัน วัยรุ่นแท้เนาะบ่บ่มีหลานอยู่นำเด้บัดนี้
เอาจานใส่กัน หลานน้อยก็สิไป
อืม อืม
ไปนำกันก็ได้เด้ล่ะ
มันก็บ่มีผู้ใดดูแลสามทหารเสียแล้ว
ไปเฮ็ดบ้านซอยบ่าวแอบ่ได้จ้างได้สั่ง
อือหือ
หาเอา
<laughs>
<laughs> หาพี่หาน้องเฮ็ดซอย
แต่นี้ทีมงานนี่แหละว่าติ
จ้ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวง่ายนำกัน เดี๋ยววัยรุ่นขอตัวไปกินข้าวนำหมู่กันเด้อบัดนี้ แขนยาวๆแขนยาวๆอันใดขาดเขินก็ว่าจางเข้มก็บอกเด้อ
แซ่บหมดตัวแนวไปรุ่น
เตี้ย
ลาบไก่ก็แซ่บ
โอ้สูตรนี้ต้องลองแล้วว่าเตี้ยสูตรเชียงคานนี่
แซ่บ
เอาให้พี่น้องเพิ่นกินข้าวกันเด้อครับบัดนี้
สอบนึงใส่จากโต๊ะ
คอกหนึ่ง
แล้วแต่อัน
เอากำลังอิ่มพี่น้อง
เจ้าของรถที่เราเด้อ เอาเปลือกสอบนึงไปแลกไก่นะเยอะโต๊ะ
กำลัง เก็บผ้าขาวผ้าน้ำ
อายใด
กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว
อายเจ้าของรถเปื้อนไปแลกเอาไก่
นึกว่าให้เห่าเนี่ยไปแลกเอาไก่เป็นใจกัน
บ่ ฝากรถเมื่อน้ำได้เนาะก็ต้องมีค่าเอาไปเนี่ย
เขาเอาเขาใส่ก้อนอีกเนี่ย
บ่บ่บ่เอาค่ะ
เอาเข้ากับเอานี่กับเอา เอาค่ะหาได้ถึงค่ะ
เอาข้าวไปกินน้ำเด้อจกข้าวหาเที่ยจะกินกับตำบักหุ่งกินกับหยังเวลาหิวนำทาง
บ่ค่ะจานใส่จานมันแล้วแล้ว
กินข้าวแล้วออกมาตากแดดมันหนาว หรือว่าอากาศยังเย็นอยู่ครับเมื่อคืนนี้ลมแห้งแห้ง ทางทีมงานกำลังสิเมียนผ้าขาวผ้าน้ำ กินข้าวแล้วก็มาตากแดด ก่อนจะกลับบ้าน
เดียวกันแล้วก็
<laughs> อ่ากำลังเตรียมตัวกลับบ้านครับวันนี้กินข้าวกินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้วสิเดินทางกลับพุ่นแล้วเชียงคาน โอ้ ครับ เอา
ป้า
ครับ
ผู้อันสนับสนุน
แมน ขอบคุณคุณที่โคคือเก่าแล้ววะเตี้ย
ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำร่ำรวย
เอา
พี่น้องมาได้อันกุ้งได้ปลาหมึกละต้อนรับ
ครับ แมนก็ได้พิษครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะกลับแล้วนะคะเด้อลุง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ จ้า
ครับเดินทางปลอดภัย
บ่ได้ไปแต่ว่า
ครับแล้วลุง
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
กาดมีเมื่อเลยนั่นไหม
อืม
ใจรุ่น
ครับเอาเดินทางปลอดภัยครับเบ้าน้อย
ครับ
เอา ก็ใส่เวลาประมาณอยู่ บ่ายโมงหรือเที่ยงนี่เนาะ
ครับผม
บ่ายโมงพอสีฮอดบ้าน
บอกกันแล้ว
บอกแล้วบอกแล้วประมาณ
ครับ
ฮะ
ไปหาลูกบ้านแล้วไม่ได้
แข็งแรงเด้อไปเด้อ
บ่ยากหรอกเรื่องบ่ยาก ยังเห็นบ้านเห็นทอง
มารุ่นจิตพยายาม
ไป
ข้างหลังติดป้า
ดีตรงนี้ต้องนั่งมองมันก็อัดกัน
เอาจัด อัดเอาจังหน่อยเพราะว่าบ่แอบ่ทันได้กลับสิซอยงาน ลูกงานหลานอยู่
งานดอง
งานดอง หลานสาวสิแต่งงาน
เพิ่งแม่น้องไผก็มาบ้านก็สิเมียไว้ปนมันก็บ่
ญาติพี่น้องคิดฮอดว่าเตี้ย
อายุบ้านเจ้ากัน สิบมื้อได้ไหม
มีคนปล่อยแล้วเหรอ เพราะคนบอก เพราะคนปล่อยแล้วลมแบบนี้นะอย่างถอยหลังมาแล้วช้างหัว นะที่แรกนะที่ไฟปล่อยนู่นนะขึ้นแต่มันติด
เอาเช็คเบิ่งบ่อนนั่งบ่อนเซาดีๆ ตอนรถบ่ทันออกก็สิอยากแน่นกันแน่อยู่ดอก พอรถออกไปสมควรก็เอาละบัดนี้ลงตัวดอกมันว่า อืม อืม พี่น้องทางเชียงคานทางถนนคนเดินก็สิอดกินกุ้งย่างอยู่เนาะ อืม
จำไว้
เตรียมสิ่งเตรียมของกลับบ้าน จัดสถานที่จัดหม่องอยู่หม่องเซาเพื่อว่าสิบ่ได้ปวดแข้งปวดขาเวลานั่น
น้ำมันก็ขึ้นมาหยอง
เอาให้หอยนุ่นบอกนุ่นกำลังงานบอกว่าเนี่ย
นี่นี่โซโซเฟอร์เอาน้ำขึ้นไปทั้งรถ เพื่อว่าเวลาหิวเวลาขับรถสิ่งง่วงแน่ก็ได้
กินน้ำ
กินไปน้ำแม่นครับ โอ้ยพญรุ่นคือกันเด้น้ำนี่บ่ขางบ่ขาดเด้ขางรถนะ
คือต้องกินน้ำตลอด
โซเฟอร์คนสวยจากทางเชียงคานล่ะมื้อนี้พาพี่น้องทีมงานกลับบ้าน
แล้วบ่เอาเงิน
เอ้ย
กลับไปกลับ
เออโอ้สุดยอดมิว
กลับ
บ่อยากกลับ ห้ามให้นะมิวห้ามให้นะ เออ
เดี๋ยวอาจจะไปโยกไปหา
เอาเอา
ไปบ่รุ่นจะมาแต่แล้ว จะบอกอยากเด้อบ่รุ่นอาบ่พ่อมาเด้
เงินเนี่ยนะ
ไปน้ำ ไปนับกัน
เอาประตูไปน้ำเอาย่ายไปน้ำ ไปเฮ็ดบ้านซอยกัน
เฮ็ดบ้านซอยกัน
ขึ้นบ้านใหม่แล้วขึ้นบ้านใหม่อยู่
จังน้อยก็สิไปนอนบ้านเหมียวพุ่นแล้ว
ไปขึ้นบ้านใหม่อยู่
กาแฟกาแฟมาเลยกาแฟมาส่งไอ้ ส่งพ่อส่งแม่ อืม
เรียกตนแต่ก็
ครับเอาเอาเอากลับรถกลับรถบัดนี้ เดินทางปลอดภัยครับ ครับไปไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อ ครับโชคดีโชคดีมีชัยครับ
พี่น้องมายามแล้วก็ชิดฮอดพี่น้อง
ไอ้น้ำมัน
ให้น้ำหลาน
ปานสิว่าไปหากันอีกเที่ย
เอาขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าแอลูกน้ำโขง เช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า